ตลาด EV พุ่งทะยานท้ายปี ทำยอดใหม่สูงสุด ส่งท้ายมาตรการ EV BYD กวาดตลาดทิ้งห่างคู่แข่ง เข้าสู่ 2 เดือนสุดท้ายของปี 2023 แล้วนะครับ โดยตลอด 10 เดือนที่ผ่านมาของปี 2023 เรียกได้ว่ามีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยยอดจดทะเบียนรถใหม่ของไทยนั้นมีจำนวนมากขึ้นในแต่ละเดือน โดยยอดรวมทั้งปีนั้นเกินเป้าของการเติบโตที่มีการคาดการณ์ไว้เมื่อช่วงต้นปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดจากการรายงานข้อมูลของเว็บไซต์ด้านยานยนต์แนวหน้าของไทยอย่าง Autolife Thailand ยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าประจำเดือนตุลาคม 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 7,727 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายน 12.39% และเป็นเดือนที่มียอดสูงสุดของยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า BEV ตลอด 10 เดือนที่ผ่านมาของปี 2566 ขณะที่ยอดจดทะเบียนรวมตลอด 10 เดือนของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนั้น มีจำนวนทั้งสิ้น 58,074 คัน คิดเป็น 10.58% ของยอดจดทะเบียนรถยนต์หมวดรย.1 จำนวน 548,940 คัน สำหรับความน่าสนใจในเดือนตุลาคมนี้ คือการที่ EV น้องใหม่อย่างเจ้าโลมาน้อย BYD Dolphin ทะยานขึ้นมาเป็นที่ 1 สำหรับยอดจดทะเบียนรถใหม่ในหมวดรถยนต์ไฟฟ้าล้วน โดยมียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น 2,413 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายน 48.8% รวม 3 เดือนตั้งแต่มีการทำตลาดมา มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น 4,516 คัน อยู่ในอันดับที่ 4 กินส่วนแบ่งในตลาด 7.78% ด้านอันดับที่ 2 นั้นเป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง BYD Atto 3 โดยยอดจดทะเบียนในเดือนตุลาคมมีจำนวนทั้งสิ้น 1,427 คัน ลดลงจากเดือนกันยายน 11.37% ทว่า 10 เดือนที่ผ่านมา BYD Atto 3 ยังคงมียอดรวมที่แข็งแกร่ง ทิ้งห่างคู่แข่งด้วยจำนวนทั้งสิ้น 17,351 คัน ครองส่วนแบ่งในตลาด 29.88% อันดับที่ 3 Neta V มียอดจดทะเบียนในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งสิ้น 951 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายน 11.36% สำหรับ Neta V นั้นเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย โดยตลอด 10 เดือนที่ผ่านมานั้น มียอดจดทะเบียนรวมไปแล้วทั้งสิ้น 10,245 คัน อยู่ในอันดับที่ 2 รองจาก BYD Atto 3 ครองส่วนแบ่งในตลาด 17.64% อันดับที่ 4 Ora Good Cat มียอดจดทะเบียนในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งสิ้น 641 คัน ลดลงจากเดือนก่อน 1.38% ส่วนยอดจดทะเบียนรวม 10 เดือนนั้น มีจำนวนทั้งสิ้น 5,003 คัน ครองส่วนแบ่งในตลาด 1.7% และอันดับที่ 5 MGEP มียอดจดทะเบียนในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งสิ้น 608 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 1.38% ส่วนยอดจดทะเบียนรวม 10 เดือนนั้นมีจำนวนทั้งสิ้น 3,718 คัน ครองส่วนแบ่งในตลาด 6.4% และเมื่อเรียงอันดับตามแบรนด์ 5 อันดับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียนสูงสุดประกอบไปด้วย อันดับที่ 1 BYD มียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นจำนวน 21,994 คัน อันดับที่ 2 Neta ปัจจุบันมีรถยนต์ไฟฟ้าทำตลาดเพียงรุ่นเดียวคือ Neta V มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น 10,245 คัน อันดับที่ 3 MG ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายที่มีจำนวนรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าทำตลาดมากที่สุดถึง 5 รุ่น มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น 10,000 กับอีก 17 คัน อันดับที่ 4 Tesla มียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นจำนวน 6,886 คัน และอันดับที่ 5 Great Wall Motor มียอดจดทะเบียนในแบรนด์ Ora Good Cat จำนวนรวม 5,003 คัน นอกจากนั้นสำหรับยอดตัวเลขการจดทะเบียนที่น่าสนใจนั้นประกอบไปด้วย Aion Y Plus รถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายน้องใหม่อย่าง GAC ที่เพิ่งเปิดตัวทำตลาดในไทยเมื่อช่วงเดือนกันยายน 2566 ที่ผ่านมา สำหรับยอดจดทะเบียนของ Aion Y Plus ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นมีจำนวนเพียง 2 คันเท่านั้น ลดลงไปกว่า 93% เมื่อเทียบกับเดือนกันยายนที่มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น 31 คัน ด้วยตัวเลขดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นไปได้ไม่สวยเท่าไหร่นักสำหรับ GAC ในประเทศไทย ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าระยะเวลาที่เหลือ 2 เดือนกับการลดราคาลง 100,000 บาทในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นจะช่วยดันยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวของค่ายนั้นขึ้นมาได้หรือไม่ จุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป Tesla Model 3 ในเดือนตุลาคมมียอดจดทะเบียนทั้งสิ้นเพียง 8 คันเท่านั้น แน่นอนว่าเป็นการชะลอการซื้อของลูกค้าเพื่อรอการทำตลาดรุ่นใหม่อย่างรุ่น Refresh ซึ่งคาดว่าตัวรถจะเริ่มกลับมาส่งมอบในประเทศไทยโดยเร็วที่สุดได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงช่วงกลางเดือนธันวาคมปีนี้ หลังจากที่เปิดให้สั่งจองในไทยไปแล้วด้วยราคา 1,599,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และ 1,899,000 บาทสำหรับรุ่น Model 3 Long Range Toyota bZ4X รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Toyota ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมามียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น 5 คัน และเมื่อรวมยอดจดทะเบียนรวมที่มีการทยอยจดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนตุลาคม มีจำนวนแล้วทั้งสิ้น 27 คัน มีส่วนแบ่งในตลาดเพียง 0.05% ขณะที่ BYD Seal ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั้น ปัจจุบันยังไม่มีการรายงานจดทะเบียนรถใหม่แต่อย่างใด ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันในเดือนต่อไปว่า ยอดขายของซีดานไฟฟ้าขุมพลัง 500 ม้าสุดร้อนแรงคันนี้ ยอดขายจะแรงเหมือนขุมพลังของรถหรือเปล่า เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป สำหรับข้อมูลตัวเลขที่ทางเรารายงานไปข้างต้นนั้น เป็นยอดจดทะเบียนรถใหม่จากกรมการขนส่งทางบก แน่นอนว่าไม่สามารถเทียบตัวเลขตรงๆกับยอดขายของรถยนต์แต่ละรุ่นได้ แต่จากภาพรวมก็ทำให้เราพอได้เห็นภาพกว้าง และทิศทางการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆว่า ได้รับการตอบรับที่ดีหรือไม่จากลูกค้าชาวไทย ซึ่งสำหรับการเติบโตด้านตัวเลขในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้น ส่วนหนึ่งคาดว่ามาจากการอัดโปรโมชั่น และส่วนลดของค่ายานยนต์ เพื่อเร่งยอดขายก่อนสิ้นสุดมาตรการอุดหนุนยานยนต์ไฟฟ้า 3.0 โดยรถยนต์ไฟฟ้าที่จะสามารถเข้าร่วมมาตรการส่วนลด 1.5 แสนบาทต่อคันนั้น ค่ายยานยนต์จะต้องขายรถยนต์ไฟฟ้าก่อนวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นี้ และต้องจดทะเบียนให้ทันภายในวันที่ 31 มกราคม 2567 ตามกำหนดเวลาใหม่ที่บอร์ด EV ได้เคาะออกมาก่อนหน้านี้ เพื่อให้เวลาสำหรับผู้บริโภคที่จะตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าภายในงาน Thailand International Motor Expo 2023 ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในเดือนธันวาคม 2566 สามารถยื่นจดทะเบียนได้ทันภายในเดือนมกราคม 2567 และด้วยการเข้าทำตลาดเพิ่มเติมของค่ายยานยนต์หน้าใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้ เชื่อว่าจะสร้างสีสันให้งาน Motor Expo ในปีนี้คึกคักอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ในงาน Motor Expo ที่กำลังจะมีการจัดขึ้นในเร็วๆนี้ มีใครเล็งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนไว้บ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ